สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะ เนื่องจากว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับแล้วก็ พี่ที่ทำอู่หลายท่านก็โทรมาสอบถามนะครับว่า สามารถเชื่อม ฝาสูบได้ไหมเสื้อสูบได้ไหมนะครับผมหรือฝาครอบวาล์วได้ไหม นะครับผมบอกว่าอย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับลวดตัวนี้เนี่ย ลวดที่ผมนำมาจำหน่ายเนี่ยนะครับ ลวดตัวนี้ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ซ่อมงานพวกนี้โดยเฉพาะนะครับผม งานเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่เป็นอลูมิเนียมโดยเฉพาะ นะครับ มัน ถูกออกแบบมาเพื่อทำงาน ลักษณะนี้โดยเฉพาะครับมีปัญหาเดียวที่ พี่ๆจะทำกันไม่ได้นะครับก็คือว่า ใช้ให้ความร้อนได้ไม่ถึงอุณหภูมิของที่ลวดต้องการนะครับส่วนใหญ่ผมเจอ กับพี่ๆหลายท่านนะครับหรือที่ได้คุยกันเนี่ย ก็จะบอกว่า มันไม่ติด เพราะอะไรยังไงผมไปดูแล้วเนี่ยก็คือว่าปัญหาก็คือว่าพี่เอาไฟพ่นที่ลวด นะครับแล้วปล่อยให้ลวดมันหยดลงไปอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ครับไม่ติด พี่ต้องเป่าที่ชิ้นงานนะครับลักษณะการทำงานของการเชื่อมลักษณะนี้เนี่ยคือพี่ต้องเป่าชิ้นงานให้ร้อนได้ที่ตามอุณหภูมิของลวด นะครับอุณหภูมิของลวดก็จะมีหลายอุณหภูมิหลายเกรด ตามลักษณะของลวดไปนะครับอย่างลวดตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิที่400นะครับ ดังนั้นพี่ต้องทำให้ ชิ้นงานพี่ร้อนถึง400องศา นะครับ แล้ว มันก็จะติดแน่นนะครับแล้วก็จะ ทำงานได้สมบูรณ์นะครับลวดตัวนี้เขาไม่ได้แค่เชื่อมแปะลงไปเฉยๆครับเขาจะกินเข้าไปในเนื้อนะครับผสมเข้าไปกับในเนื้อของอลูมิเนียมตัวเบสตัวชิ้นงานเราด้วยนะครับจะทำให้เกิดความแข็งแรงและแน่นมากนะครับทีนี้เรามาดูกันว่ารูอยู่ไหนนะครับรูที่เราจะเชื่อมนั่นคือรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ นะครับจะเห็นว่ามันเป็นรูน็อตนะครับน็อต M6 ธรรมดาแล้วเนี่ยแหละครับ จะเห็นว่าทะลุไปรูนึงนะครับ ทะลุไปรูนี้รูนี้ทะลุ นะครับรูนี้ส่วนรูนี้ก็ทะลุนะครับแต่ผมอุดแล้วและเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม คราวนี้วันนี้เราจะมาดูผมจะเชื่อมรูนี้ให้ดูนะครับ จะมาดูกันว่า จะเชื่อมได้ไหม นะครับผมจัดขออนุญาตจัดวางให้เรียบร้อยนิดนึง นะครับผม นะครับอันนี้ ผมจะเอาน็อต อันนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับซึ่งลวดเรามันจะไม่ติดกับสแตนเลสอยู่แล้วนะครับ ผมจะเอาน็อตสแตนเลสเนี่ย ไม่ให้ตัว น้ำอลูมิเนียมมัน ลงไปในรูน็อตนะครับไม่ทำให้เกลียวเสีย นะครับ ใส่ไว้ นะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อม นะครับ เรามาดูกัน อันนี้เรามาเริ่มกัน นะครับ นะครับพอเราให้ความร้อนไป สักครู่แล้วนะครับ เมื่อสักครู่แล้วเราลองเอาลวดเขี่ยดูนะครับ ลองเอาลวดเขี่ยดูเอาไฟออกห่างนิดนึง ลองเอาลวดเขี่ยดู ว่ามันร้อนหรือยังนะครับว่ามันลวดละลายไหมถ้าลวดละลายแล้วแสดงว่าอุณหภูมิเริ่มได้ นะครับ แต่ถ้าลวดไม่ละลายลวดหักไปเฉยแสดงว่ายังไม่ถึงนะครับ ลองลวดเขี่ยดูนะครับลองลวดเขี่ยดูว่ามันเริ่มละลายหรือยัง เริ่มจะละลายแล้วนะครับเริ่มจะละลายแล้ว อย่าเอาลวดจุ่มลงไปในไฟนะครับ มันจะทำให้ ลวดมันหัก เสียไปเปล่าๆนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆครับถ้าใช้แก๊สกระป๋องนะครับแต่ถ้าเป็นอะซิทิลีนแก๊ส LPG อะไรพวกนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับมันสามารถ เร่งความร้อนในณจุดเชื่อมได้เร็วกว่านี้มากนะครับ อันนี้ นะฮะเห็นไหมฮะเราจะทาลงไปได้เลยนะครับถ้าอุณหภูมิมันถึง ค่อยๆค่อยๆเชื่อม นะครับค่อยๆค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ลงไป คราวนี้ผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามี เศษอลูมิเนียมนะครับที่เรา ไม่ใช่เศษอลูมิเนียมคือเศษลวดเชื่อมนะครับที่เราเคยเชื่อม แล้วมันหักมันแตกนะครับ เราจะเอา ที่ผมบอกว่าที่ผมจะบอกเสมอว่ามันใช้ได้นะครับให้เรา เอาจับมานะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับหรือว่าอลูมิเนียมที่เหลือสั้นๆนะครับ ที่เหลือเป็นสั้นๆสั้นๆสั้นๆจะทำยังไงนะครับใช้ได้นะครับอย่าเพิ่งไปทิ้งถ้าเกิดว่าท่านสามารถหาอะไรจับนิดนึงนะครับเราเมื่ออุณหภูมิได้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้เลย นะครับ สามารถเชื่อมลงไปได้เลย นะครับ ระวังความร้อนที่มือด้วยนะครับ สามารถเอาลงไปสามารถใช้สแตนเลสก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นแบนทัสแตนเลสนะครับแต่งรอยเชื่อมของเรา นะครับให้ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ จริงๆก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟอย่าลืมนะครับปิดไฟก่อน นะครับ คราวนี้เรามาดูกันชัดๆนะครับตัวอลูมิเนียมอาจจะร้อนหน่อย นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับความร้อนมันจะเท่ากันเพราะนั้นเราจะเอากล้องเข้าไปใกล้นะครับ เห็นว่า รอยเชื่อมนั้น เชื่อมออกมาได้ดูสวยงาม นะครับนี่แทบไม่ต้องแต่งเลย นะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมให้ดูก่อนที่จะเชื่อมมานะครับ เห็นว่าเชื่อมมาสวยงามคราวนี้เราปล่อยให้แห้งนะครับอย่าเอาน้ำไป ลดความร้อนมันโดยเอาน้ำแปะเอาน้ำหยอดนะครับปล่อยถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่ปล่อยให้มันแห้งด้วย ตัวเองนะครับปล่อยให้มันเย็นด้วยตัวเอง แล้วมันจะได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมทำให้ดูแล้วสำหรับฝาครอบวาล์ว นะครับ ชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมทุกชนิดนะครับเชื่อมได้หมดแต่ถ้าชิ้นงานใหญ่ๆ หัวเชื่อมแก๊สตัวนี้นะครับอาจจะ พ่นได้ไม่ถึง หรือว่าต้องใช้เวลานานมากในการพ่นนะครับก็แต่สำหรับท่านที่มี อะเซทิลีน อยู่แล้วนะครับหรือไปตามอู่ตามอะไรนะครับที่เป็นอะเซทิลีนเป็นแก๊ส LPG อะไรพวกนี้คืออะไรก็ได้ครับทำ ประเด็นคือทำให้มันร้อนได้ถึงอุณหภูมิของลวดนะครับซึ่งลวดตัวนี้มีความร้อนอยู่ที่400เมื่อได้400แล้วมันก็จะละลายอย่างที่เห็นนะครับผม ละลายแล้วก็จะเชื่อมได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าชิ้นงานเราจะมีปัญหาเสียหายนะครับเพราะว่าชิ้นงานอลูมิเนียมทั่วไปเนี่ย มีความร้อนในการเสียรูปอยู่ที่600องศาขึ้นไปอยู่แล้วนะครับซึ่งสูงกว่าอุณหภูมิของลวดเรา นะครับลวดของผมนี่ ใช้อุณหภูมิเพียง400นะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับและลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนมาโดยตลอดนะครับผมก็ยังมี ผมยังหาอยู่นะครับหม้อน้ำอลูมิเนียม แผงแอร์อลูมิเนียมนะครับผม ยังหาไม่ได้ถ้าหาได้ผมจะมาเชื่อมให้ดูครับอันนั้นยิ่งเชื่อมง่ายมากๆนะครับผมเพราะว่าชิ้นงานจะค่อนข้างจะ บางนะครับผมมี trick อยู่นิดเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวผมหาได้เมื่อไหร่ผมจะนำมาเชื่อมให้ดูให้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ นะครับก็เรียบผ่านไปได้ด้วยดีเรียบร้อยนะครับสำหรับรอยเชื่อม นะครับจะเห็นว่า แทบ จะไม่ต้องแต่งกันเลยนะครับสวยงามสวยงามกันเลยทีเดียว นะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม